อย่าทิ้งวัดกันเนาะ เพราะกว่าเราจะช่วยกันสร้างมันได้เนี่ยโอ้โห มันจะยากมากเนาะ แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ คือคนดูเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันสิ่งง่ายมาก แต่คนสร้างมาเนี่ยนะจ๊ะ มันจะยากมากนะ <laughs> ต้องหวงแหนไว้ดีเนาะ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามกฎของ ไตรลักษณ์เนาะ <laughs> แต่ก็ต้องรักษาไว้ให้ยาวนานที่สุด นึกถึงสมัยปู่ย่าตายายนี่จิตใจท่านสูงส่งมากเลยเนาะ ท่านจะหวงแหน รักษาศาสนสมบัตินี่มากเลย มากๆเลย ท่านจะไม่เอาอะไรออกจากวัดเลยนะ แม้แต่ทรายสักเม็ดหนึ่ง เดินเข้าไปในวัดนี่เนาะถ้าทรายติดเท้ามาโอ้ไม่ได้กลัวบาป พอถึงเทศกาลสงกรานต์เป็นต้นนะจ๊ะ ขนทรายเข้าวัดเลยไปก่อพระเจดีย์บ้างก่ออะไรต่างๆโอ้ ปลื้มเลย จิตใจท่านสูงสุดคือทั้งร่างกายก็เป็นมนุษย์ จิตใจยังกับเทวดา ก็เรียกว่ามนุษย์ เทโวเพราะนั้นลูกหลานท่านก็ต้องเป็นมนุษย์เทโวนะ อย่างนั้นก็มนุษย์มนุษย์โส ร่างกายมันเป็นมนุษย์แล้วจิตใจก็ต้องเป็นมนุษย์ด้วย อย่าให้ต่ำไปกว่านั้นเนาะ ไม่เอานะโอ้ต้องมนุษย์ เทโวแบบปู่ย่าตายาย